สวัสดีครับ ผลบอลมาอีกแล้วครับ วันนี้จะเริ่มต้นด้วย ผลฟุตบอลถ้วยเดอะโคป้าดูบราซิล รอบ แปด ทีมสุดท้ายเลก สอง เมื่อคืนที่ผ่านมา ฟลูมิเนนเซ่ชนะอีสปอร์ตคลับบาเอีย สองศูนย์ ฟลูมิเนนเซ่ชนะประตูรวม สอง นัด สองหนึ่ง โครินเทียนชนะคลับแอตเลติโกพาราเนนเซ่ สองศูนย์ โครินเทียนชนะประตูรวม สอง นัด สามศูนย์ โปรแกรมฟุตบอลถ้วยเดอะโคป้าดูบราซิล รอบ แปด ทีมสุดท้ายเลก สอง เช้าวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายนตีห้าครึ่งตามเวลาประเทศไทย ครูเซโรพบแอตเลติโกมิเนโร เช้าวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน เจ็ดโมงครึ่ง โบตาโฟโกพบวาสโกดากามา โปรแกรมฟุตบอลอินโดนีเซียลีกาวัน ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สี่ วันพฤหัสที่ สิบเอ็ด กันยายนบ่ายสามครึ่งตามเวลาประเทศไทย เซเมนปาดัง เอฟ ซี พบเปอร์ซาตูอันเซปักโบลาบิอัก เปเซตาแทงเกรันพบ พี เอส เอ็ม มาคาซาทุ่มตรง วันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายนบ่ายสามครึ่ง เปอร์ซิกบันดุงพบเปอร์ซีบายาซูราบายา เปอร์ซิกเคดิรีพบมาลูดยูไนเต็ดบ่ายสามครึ่ง มาดูรายูไนเต็ดพบบายังคาร่าเปรซีซีทุ่มตรง โปรแกรมฟุตบอลมาเลเซียนซูเปอร์ลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ ห้า วันพฤหัสที่ สิบเอ็ด กันยายน ทุ่ม สิบห้า นาที โจโฮดารูทซิมพบปีนัง เอฟ ซี วันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองทุ่มตรง เตเรงกานู เอฟ ซี พบเมลากา เอฟ ซี โปรแกรมฟุตบอลเจลีกประเทศญี่ปุ่น ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ ยี่สิบเก้า วันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน ห้าโมงเย็นตามเวลาประเทศไทย มาชิดะซิเวียพบโยโกฮาม่า เอฟ ซี ซานเฟรชเช่ฮิโนชิมาพบเกียวโตซังกะ วิเซลโกเบพบคาชิวะเรโซ วันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน สี่โมงเย็น อาวิสปาฟูกุโอกะพบเซเรโซโอซาก้า วันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน สี่โมงห้าสิบห้า นาที ฟาเจียโนโอกายาม่าพบนาโกย่าแกรมปัส ห้าโมงเย็น กัมบะโอซาก้าพบอุราวาเรสไดมอนด์ คาชิวะอันทิเลอร์พบโชนันเบมาเร อายิเร็กซ์นิงาตะพบชิมิสุเอสเพาส โยโกฮาม่าเอฟมารินอสพบคาวาซากิฟรอนตาเล่ วันจันทร์ที่ สิบห้า กันยายน ห้าโมงเย็น เอฟ ซี โตเกียวพบโตเกียวเวอร์ดี้ โปรแกรมฟุตบอลเจลีกประเทศญี่ปุ่น ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ ยี่สิบเก้า วันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน ห้าโมงเย็นตามเวลาประเทศไทย กังวอน เอฟ ซี พบ เอฟ ซี โซ โปฮังสตีลเลอร์พบอูซานฮุนได ยอนบุกฮุนไดมอเตอร์ส พบแดจอนซิติเซน วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน ห้าโมงเย็น ซูวอน เอฟ ซี พบกวางจู เอฟ ซี กิมชอนซังมู เอฟ ซี พบแดกู เอฟ ซี เอฟ ซี อันยางพบเจจู เอส เค โปรแกรมฟุตบอลซาอุดิโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบีย ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สอง วันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน สี่ทุ่ม ยี่สิบห้า นาทีตามเวลาประเทศไทย อัลอีตีฟับพบอัลอาลีซาอุดี วันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน สี่ทุ่ม สามสิบห้า นาที อัลชาบาบซาอุดีพบอัลฮาซาม คืนวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายนตีหนึ่ง อัลอีติฮัด เอฟ ซี พบอัลฟาเต้ เอส ซี วันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน สี่ทุ่ม ยี่สิบห้า นาที อัลคาลิดคลับพบอัลเฟจา เอฟ ซี สี่ทุ่ม สี่สิบห้า นาที อัลอักดุดคลับพบอัลทาวูอัน เอฟ ซี คืนวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายนตีหนึ่ง อัลฮิลานพบอัลคัสซียา คืนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน สี่ทุ่ม สามสิบห้า นาที อัลริยาด เอส ซี พบอัลนัดมา ดาแม็ก เอฟ ซี พบนียอม เอฟ ซี คืนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนตีหนึ่ง อัลนาเซอร์ เอส ซี พบอัลโคลูด โปรแกรมฟุตบอลไชนีสซูเปอร์ลีกประเทศจีน ฤดูกาล สองพัน สองห้าถึงสองหก นัดที่ ยี่สิบสี่ วันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน ห้าโมงเย็นตามเวลาประเทศไทย เซี่ยงไฮ้พอร์ต เอฟ ซี พบยูนานยูคุน หกโมงสามสิบห้านาที เฉียงตูรองเชงพบชางซุนยาไถ เหอหนาน เอฟ ซี พบปักกิ่งกัวอัน ทุ่มตรง เซี่ยงไฮ้เซินหัวพบซานตงไทซาน วันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน หกโมงสามสิบห้านาที ชิงเตาเวสโค้ดพบเจ้อเจียงโปรเฟชชั่นแนล เอฟ ซี วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน หกโมงตรง ต้าเหลียนจิ้งโบพบเซินเจิ้นเพ็งซิตี้ หกโมงสามสิบห้านาที เทียนจินจินเหมือนไทเกอร์พบอู่ฮั่นตรีทาว โปรแกรมฟุตบอลเวียดนามวีลีกวัน ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สี่ วันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน ทุ่ม สิบห้า นาที คองอันโฮจิมินห์พบเทปซันนำดิน เอฟ ซี คองอันฮานอยพบไฮฟง เอฟ ซี วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน หกโมงตรง ดองเอทานฮาวพบไฮฟง เอฟ ซี พี วี เอฟ คองอันนานดันพบ เอส เอช บี ดานัง ฮานอย เอฟ ซี พบเดอะคองเวียดเทล โปรแกรมฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สี่ วันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน ทุ่มตรง อุทัยธานี เอฟ ซี พบ บี จี ปทุมยูไนเต็ด บุรีรัมย์ยูไนเต็ด พบประจวบ เอฟ ซี วันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน หกโมงตรง ชลบุรีพบแบงคอกยูไนเต็ด หกโมงครึ่ง สุโขทัย เอฟ ซี พบลำพูนวอริเออร์ส ทุ่มตรง ราชบุรี เอฟ ซี พบการท่าเรือพอร์ต เอฟ ซี วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน หกโมงเย็น ระยองพบเมืองทองยูไนเต็ด หกโมงครึ่ง อยุธยายูไนเต็ด พบเชียงรายยูไนเต็ด วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน ทุ่มตรง พลังการพบนครราชสีมา เอฟ ซี โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สี่ วันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน หกโมงครึ่ง อาร์เซนอลพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามทุ่มตรง เอฟเวอร์ตันพบแอสตันวิลล่า นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบวูฟฟาแฮมตันวันเดอเรอร์ส คริสตัลพาเลซพบซันเดอร์แลนด์ บอร์นมัธพบไบรตัน ฟูแล่มพบลีดส์ยูไนเต็ด ห้าทุ่มครึ่ง เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบท็อตแนมฮอตสเปอร์ คืนวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายนตีสอง แบรดฟอร์ดพบเชลซี ค่ำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน สองทุ่มตรง เบอร์ลี่พบลิเวอร์พูล สี่ทุ่มครึ่ง แมนซิตี้พบแมนยู โปรแกรมฟุตบอลลาลิก้าประเทศสเปน ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สี่ คืนวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายนตีสอง เซบีย่าพบเอลเช่ ทุ่มตรง เกตาเฟ่พบรีอัลโอวิโด วันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน สามทุ่มสิบห้า นาที รีอัลโซซิดัดพบรีอัลมาดริด ห้าทุ่มครึ่ง แอตเลติกบิลเบาพบเดปอร์ติโวอาลาเบส คืนวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายนตีสอง แอตเลติโกมาดริดพบบิยาริอัล ค่ำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนทุ่มตรง เซตาบิโกพบกิโรนา ค่ำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน สามทุ่มสิบห้า นาที เลบันเต้พบรีอัลเบติส ห้าทุ่มครึ่ง โอซาซูนาพบราโยบาเยกาโน คืนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนตีสอง บาร์เซโลนาพบบาเลนเซีย โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงประเทศฝรั่งเศส ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สี่ คืนวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายนตีหนึ่งสี่สิบห้า นาที โอลิมปิกมากือเซพบ เอฟ ซี ลอริยอง คืนวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน สี่ทุ่มตรง นิสพบนองส์ คืนวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายนตีสองห้านาที โอแซพบโมนาโก คืนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน สองทุ่มตรง ลีลพบตูลูส สี่ทุ่มสิบห้านาที เบรสต์พบปารีส เอฟ ซี ปารีสแซงแชร์แมงพบลอง เมสพบองเช่ สครัสบุกพบเลออัฟ คืนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนตีหนึ่งสี่สิบห้านาที เรนส์พบโอลิมปิกลียอง โปรแกรมฟุตบอล bundesliga ประเทศเยอรมนี ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สาม คืนวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายนตีหนึ่งครึ่ง ไบเยอร์เลเวอร์คูเซนพบไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต คืนวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน สองทุ่มครึ่ง ไมนซ์พบอาร์บีไลป์ซิก เอฟ ซีไฮเดนไฮม์พบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ อูนิโอนเบอร์ลินพบ ที เอส จี ฮัฟเฟนไฮม์ วอล์ฟบวกพบ เอฟ ซี โคโลน คืนวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน ห้าทุ่มครึ่ง บาเยิร์นมิวนิกพบฮัมบูร์ก เอส วี คืนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน สองทุ่มครึ่ง ซังเปาลีพบ เอฟ ซี เอาส์บวก คืนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน สี่ทุ่มครึ่ง โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักพบแวร์เดอร์เบรเมน โปรแกรมฟุตบอลกันโชซีรีอาประเทศอิตาลี ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สาม คืนวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน สองทุ่มตรง กายารีพบปามา ห้าทุ่ม จูเวนตุสพบอินเตอร์มิลาน คืนวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายนตีหนึ่งสี่สิบห้านาที ฟิออเรนติน่าพบนาโปลี เย็นวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน ห้าโมงครึ่ง โรม่าพบโตริโน คืนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน สองทุ่มตรง ปีซ่าพบอูดิเนเซ่ อัตตาลันตาพบเลเช่ ห้าทุ่มตรง ซัสซูโอโลพบลาซิโอ คืนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนตีหนึ่งสี่สิบห้านาที เอซีมิลานพบโบโลญา คืนวันจันทร์ที่ สิบห้า กันยายน ห้าทุ่มครึ่ง เฮลัสเวโรนาพบเครโมเนเซ่ คืนวันจันทร์ที่ สิบห้า กันยายนตีหนึ่งสี่สิบห้านาที โคโมพบเจนัว